สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life พระคำที่จะใช้ในวันนี้อยู่ในหนังสือ หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเจ็ดครับ
หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบสองถึงยี่สิบเจ็ด
ลูกทั้งหลายเอ๋ย ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ ท่านทั้งหลายที่เป็นบิดา ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล ท่านทั้งหลายที่เป็นคนหนุ่ม ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะท่านได้ชนะมารร้ายนั้น ท่านทั้งหลายที่เป็นลูก ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะพวกท่านรู้จักพระบิดา ท่านทั้งหลายที่เป็นบิดา ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล ท่านทั้งหลายที่เป็นคนหนุ่ม ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะพวกท่านมีกำลังมาก และพระวจนะของพระเจ้าดำรงอยู่ในพวกท่าน และท่านชนะมารร้ายนั้นแล้ว อย่ารักโลก หรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศ ไม่ได้มาจากพระบิดา แต่มาจากโลก และโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังผ่านพ้นไป แต่คนที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ ศัตรูของพระคริสต์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้ว และตามที่พวกท่านได้ยินได้ฟังมาว่า ศัตรูของพระคริสต์จะมา เดี๋ยวนี้ศัตรูของพระคริสต์จำนวนมากก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงรู้ว่าบัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้ว พวกเขาได้ออกไปจากเรา แต่เขาก็ไม่ได้เป็นของเรา เพราะว่าถ้าเขาเป็นของเรา เขาก็จะอยู่กับเราต่อไป แต่การที่เขาได้ออกไปนั้น แสดงให้เห็นชัดว่า เขาไม่ได้เป็นของเรา แต่พวกท่านได้รับการชโลมจากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้ว และท่านทุกคนก็มีความรู้ ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงพวกท่าน ไม่ใช่เพราะท่านไม่รู้ความจริง แต่เพราะท่านรู้แล้ว และรู้ว่าคำมุสาไม่ได้มาจากความจริง ใครล่ะ เป็นคนที่โกหก ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากคนที่ปฏิเสธว่าพระเยซูไม่ใช่พระคริสต์ ผู้ที่ปฏิเสธพระบิดาและพระบุตร ผู้นั้นแหละเป็นศัตรูของพระคริสต์ ทุกคนที่ปฏิเสธพระบุตรไม่มีพระบิดา ผู้ที่ยอมรับพระบุตรก็มีพระบิดาด้วย ท่านทั้งหลาย จงให้สิ่งที่ท่านได้ยินมาตั้งแต่ต้นนั้น ดำรงอยู่กับท่านเถิด ถ้าสิ่งที่ท่านได้ยินตั้งแต่ต้นนั้น ดำรงอยู่กับท่าน ท่านก็จะอยู่ในพระบุตรและในพระบิดาด้วย นี่แหละ เป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเรา คือชีวิตนิรันดร์ ข้าพเจ้าเขียนข้อความนี้ถึงพวกท่าน กล่าวถึงพวกที่พยายามหลอกลวงท่าน ส่วนท่านทั้งหลาย การชโลมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้น ก็ดำรงอยู่กับท่าน และไม่จำเป็นต้องมีใครสอนท่าน เพราะว่าการชโลมของพระองค์นั้น สอนท่านให้รู้ทุกสิ่ง และเป็นความจริง ไม่ใช่ความเท็จ การชโลมนั้นสอนพวกท่านแล้วอย่างไร ท่านจงอยู่ในพระองค์อย่างนั้น
หัวเรื่องในวันนี้ที่อยากจะใช้ความจริงในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ผมวางแผนว่าจะพูดเรื่องของความรักที่แตกต่าง อันเนื่องมาจากว่าสิ่งที่จะ cover ในสัปดาห์นี้นั้นจะมีเรื่องของความรักของพระเจ้า มีเรื่องที่จะทำให้เราเห็นความแตกต่าง เช่นการมีชีวิตใหม่ การได้รับการไถ่และความรักของพระเจ้านั้นทำให้เรานั้นมีความรักกับคนอื่น คนรอบข้างเพื่อนบ้านรวมทั้งสังคมและประเทศชาติด้วย เพราะฉะนั้นในสิ่งที่จะย้ำในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์คือเรื่องรักที่ต่าง และหัวเรื่องในวันนี้นั้นผมจะตั้งชื่อว่ารักต่างเพราะบาปได้รับการให้อภัย ถ้าดูจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้เราจะพบคำอย่างนี้ว่าพระคัมภีร์บอกว่าลูกที่รักข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว เนื่องด้วยพระนามของพระองค์ ผมรู้สึกชอบตรงนี้เพราะว่าพวกเราทุกคนนั้นคงมีประสบการณ์ว่าเราทำบาป ไม่ว่าเราตั้งใจไม่ตั้งใจเรากระทำถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง บางครั้งความตั้งใจที่ดีที่จะไม่ทำบาปอาจจะทำให้ต้องทำบาปอันเนื่องมาจากความตั้งใจที่ดีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น พระคำของพระเจ้าจึงพูดถึงว่า บาปที่ได้รับการอภัยเราทั้งหลายได้รับการอภัยโทษบาป ก็อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายที่กำลังมีอะไรไม่สบายใจอยู่ท้อแท้ใจอยู่หรือทุกข์ๆอยู่ก็บอกว่าเพราะบาปของท่านพระเจ้าให้อภัยบาปของท่านแล้วดังนั้นก็ควรจะเป็นสุขในอย่างน้อยหนึ่งประการก็คือเพราะเราได้รับการอภัยบาป ส่วนเรื่องอื่นไม่เป็นไรเพราะเหตุที่เราได้รับการให้อภัยบาปพระคัมภีร์ได้พูดในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องคนหนุ่มสาวว่า คนหนุ่มสาวนั้นแข็งแรงผมชอบตรงนี้นะฮะ พระคัมภีร์บอกว่าเขียนถึงท่านทั้งหลายหนุ่มสาวทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านเข้มแข็ง ถ้าคนหนุ่มคนสาวเข้มแข็งแล้วผมแน่ใจอย่างนี้ว่าถ้าท่านเข้มแข็ง พระเจ้าจะใช้ท่านมากเหตุผลก็เพราะว่าท่านมีช่วงเวลาที่อยู่ในโลกนี้ ได้ยาวกว่า บรรดาผู้สูงอายุทั้งหลายที่เปรียบเทียบกันเรายอมรับว่าหนุ่มสาวอายุสั้นก็มีแต่เปรียบเทียบโดยเฉลี่ยแล้วคนหนุ่มสาวนั้นจะมีช่วงเวลาอยู่ในโลกนี้มากขึ้นก็แน่นอนที่สุดพระคัมภีร์ต้องการ ให้ท่านทั้งหลายนั้นแข็งแรงและวิธีที่จะแข็งแรงก็คือว่าต้องเอาชนะโลกและสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกพระเจ้าบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงช่วยไถ่เราแล้วเราจึงมีชัยชนะโลก ดังนั้นอย่ารักโลก การรักโลกในที่นี้ พระคัมภีร์ขยายความต่อไปว่าคือตัณหาของเนื้อหนัง ตัณหาของตา ความทะนงในสิ่งที่ตนมี และไม่ได้มาจากพระบิดา แต่มาจากโลก ผมได้ยินเร็วๆนี้ในสมัยนี้มีการโปรโมทให้มีการซื้อรถหรูราคาแพงในการจ่ายเงินแต่ละเดือนที่พอจะจ่ายได้ แล้วผมก็เห็นคนหนุ่มสาวทั้งหลายเนี่ยวิ่งไปซื้อรถหรูรถแพงทั้งๆที่ต้องใช้เงินเกินกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ที่พึงได้รับ เขาก็ยอมลงทุนเพียงเพราะต้องการที่จะได้รถหรู ในโลกของพวกเราเราต้องระมัดระวังอย่างนี้โดยเฉพาะ สังคมของคริสเตียนว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกับชาวโลกก็คือว่า เรายังต้องซื้อของ เรายังต้องช้อปปิ้ง เรายังต้องไปห้างเราสนใจสิ่งที่ดีๆแต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนพระเจ้าได้ไถ่เราแล้วพระเจ้าบอกว่าเราเข้มแข็งในที่นี้หมายความว่าวิญญาณจิตของเราเมื่อเราได้รับการไถ่แล้ว เราหลุดพ้นจากสภาวะและอิทธิพลของโลกนี้ ถามว่าท่านทั้งหลายหลุดพ้นอิทธิพลของโลกนี้แล้วหรือยัง เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในสังคมคริสเตียนในต่างประเทศมีศิษยาภิบาลท่านหนึ่งมีชื่อเสียงนะครับอยู่ในทีมของฮิลซองที่อยู่ในนิวยอร์ก ถูกพบว่าท่านกระทำผิดประเวณี ไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ดังนั้นท่านก็ต้องให้ออกแต่ในบทความที่ผมอ่านเจอบอกว่า หลังจากนั้นเวลาถ้าเราต้องหาศิษยาภิบาลใหม่ เราจะหาศิษยาภิบาลประเภทไหน ในบทความนั้นบอกว่าเราอยากจะได้ hot pastor ไหม hot pastor ก็คือหนุ่มหล่อเก่งดูดี ดูเท่ พูดเก่งใครเห็นใครชอบสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า ที่เป็นตัวกำหนดในการคัดเลือกสบให้เข้ามาทำงานอยู่ในคริสตจักร ถ้าเราพูดกันอย่างนี้ ก็บอกว่า ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องหาคนที่เก่งดังดีแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับว่าขาดไม่ได้อาจารย์แต่ละท่านที่จะมีคาริสมา ก็คือมีความเก่งความพร้อมในการทำสิ่งสารพัดที่เป็นความรับผิดชอบของท่าน แต่สิ่งที่อยากหนุนใจในที่นี้ก็คืออย่าลืม character character ก็คือนิสัยใจคอท่าทีและชีวิตฝ่ายวิญญาณ ที่มีพระคริสต์เป็น center บทสรุปในวันนี้ก็คือว่า อย่าอนุญาตให้อิทธิพลของโลกนั้น มากระทำให้เราทั้งหลายนั้นฝักใฝ่จนลืมไปว่าเราเป็นบุตรที่ได้รับการไถ่ให้รอด พระเจ้าอภัยบาปเราแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องให้อิทธิพลของโลก มากระทำให้เราทั้งหลาย ต้องไปตามในสิ่งที่เป็นกระแสของโลก แต่อธิษฐานว่าภาวนาว่าบทเรียนในวันนี้จะนำพาท่านทั้งหลายให้มาเดินคู่กับพระเจ้าในชีวิตฝ่ายวิญญาณ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้า เราทราบว่าเราอยู่ในโลก แต่เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโดนอิทธิพลของโลก มากระทำให้เราทั้งหลายนั้นหลงห่างจากพระเจ้า เพราะเมื่อพระคริสต์มีความรัก และได้ทรงไถ่เราแล้วทำให้เรามีชีวิตที่แตกต่าง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนในวันนี้จากพระวจนะของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าท่านทั้งหลายได้รับพระพรจากรายการนี้ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งครับเพื่อในที่สุดแล้วท่านทั้งหลายก็จะมีโอกาสได้รับบทเรียนและบทชูกำลังทุกวันครับ ปีใหม่เพิ่งผ่านไปไม่นานอธิษฐานว่าปีนี้จะเป็นปีที่ท่านตั้งใจกับพระเจ้าด้วยการให้พระเจ้านั้นครองใจท่านทุกวันให้เวลากับพระเจ้าเป็นเวลาสั้นๆไม่นานเพื่อท่านจะรับการเสริมกำลังฝ่ายวิญญาณขอให้ปีใหม่นี้ทั้งปีนั้นเป็นปีที่นำพาความสุขที่สุดที่ท่านไม่เคยมีประสบการณ์ขอพระเจ้าอวยพรครับ